ถ่ายยัง อ้าวถ่ายแล้วน้องทิวเทนสวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับคุณพ่อนะครับกับน้องทิวเทนนะฮะ วันนี้นะครับเราตามกระแสกันหน่อยนะร้ายนะร้าย <laughs> วันนี้นะครับจะเสนอเมนูนะครับมือนี้ลงเล่พี่น้องลงอะเลเนาะเข้าอาหารทะเลครับพี่น้องครับเนื้อนี้ครับ กุ้งแช่น้ำปลาครับ กุ้งแช่น้ำปลาครับพี่น้อง กำลังสีเห็ดครับผมนี่น้ำเตรียมไว้หมดแล้วครับอุปกรณ์กุ้งแช่น้ำปลาผมมันต้องมีผักครับผักหลายๆครับ อ่านี่นะครับ นี่นะครับผักนะฮะเตรียมหลายอย่างนะครับอันนี้ก็สิเป็นผักบุ้งลวกครับลวกแช่ไอ้น้ำแข็ง
ผักบุ้งลวกครับ เช
แช่น้ำแข็งนะครับผม แช่น้ำแข็งนะครับอันนี้ก็เตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้หมดแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ น้องทิวเทนเอากุ้งมาเลี้ยงไป เลี้ยงกุ้งนะฮะ แม่ปลากุ้งบ่ค่อยเป็นไงอ่า
บ่ค่อยปานใด
นี่นะครับอืมเลี้ยงอย่างนี้เออ น้องทิวเทนเลี้ยงกุ้งนะฮะ เดี๋ยวคุณพ่อจะ ตอนนี้ผัก แซ่น้ำน้ำแข็งครับนี่
คือพอสะดุ้งในเยอะบ่
นี่ครับ ทิวอยากสะดุ้งน้ำบอก เออสะดุ้งเดี๋ยวพ่อเฮ็ดให้ครับ น้องทิวเทนอยากสะดุ้ง นะครับ สะดุ้งกุ้งสะดุ้งให้น้องทิวเทนนั่นครับน้องทิวเทนบอกกินดิบ อ่าเดี๋ยวพ่อสะดุ้งให้ เอาสะดุ้งแห้งปันไดเอาตกใจแห้งปันได เอาสะดุ้งมันสินี่เอ๊ะ แล้วก็เอ๊ะ เอาเอาสะดุ้งซ้ำใด เสียสะดุ้งซ้ำใดทิว
เอ้ย
ดุ้งปานกลางบ่ คือว่าเอาดุ้งแบบเสดอเสดอ
ซุก เอาแบบสูงเอาแบบสูง
อย่างนี้นะฮะ เมนูเรานะฮะเรียงไป
เฮ้ยคิด
จะทำสุกให้น้องทิวเทนด้วยนะครับอ้าวคุณแม่ปากเรียกมา นี่นะฮะสั่งมาสดๆนะครับทางไกล
ดีมากเลยครับคุณใจ
นี่นะฮะ เอาอุจจาระกุ้งออกด้วยนะครับปั๊บปั๊บปั๊บนะฮะ
คำว่าว่าเอาออกเป็นสีมึนหัว
อืม เทนน้องทิวเทนมาที่หันมาที่มันหันนะผมไปอันนั้น บางกอกเด็ก หลังจากเหตุงานแล้วครับพี่น้องมันทาสีลงพื้นไว้นะฮะ ทาสีลงพื้น ห้องนะฮะ สดครับกุ้งถือว่าสดอยู่ครับ เตรียมไว้หมดแล้วครับนี่ ครับ มื่อนี้มีหมูจุ่มพร้อมครับเดี๋ยวกินมีหมูจุ่มด้วยเด็กๆอยากกินหมูจุ่มเนาะ พี่น้องอยู่
อยากกินหมูกระทะ
ทางกรุงเทพครับคิดฮอดเด้อครับเด้อ ทุกผู้ทุกคนแหละ มันดูเส้นหันหน้าไปฝั่งนี้ด้วยเนี่ยคุยกับท่านผู้ชมด้วย นะฮะ
เรากำลังเลี้ยงกุ้งนะครับผม
อันนี้กุ้งแม่น้ำนะฮะ
แม่น้ำยังขึ้นหน่อยแท้
<laughs> อืมกุ้งแช่น้ำปลานะครับแต่ว่าเป็นกุ้งแช่น้ำปลาดอกครับ
กุ้งกุ้งแช่
เบิ่งแล้ว
กุ้งแช่เค็ม
อืม น้องทิวเทนว่าอยากกินซุปครับซุปเดอสิเลียนครับ
เอาให้พ่อไอ้ ไก่ คุณแม่ปาดบ่ทั่วถึงครับ
กินซุปใครอยากกินซุปก็กินครับสะดุ้งให้เป็นน้ำ หลายครับนี่ ขั้นตอนการเฮ็ดครับ
เบิบเบิบกดเอาครับนี่ครับ กดกด กด
นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิสะดุ้งกุ้งให้น้องทิวเทนก่อนครับ
เอาสะเดิดว่าเอาสะดุ้ง
เอาเลย นี่ครับ สะดุ้งแล้วครับ
ขอท้าสะดุ้งอีกที
เริ่มแล้วครับสะดุ้ง สะดุ้งครับสะดุ้งสะดุ้งแล้วเด้อที่
โอ้ยมองกดไป โอ้ยบอกมาละพ่อ
นี่ครับ นอกน้ำเย็นนะฮะ ปั๊บนี่ อันนี้สุกนะฮะสุกอยู่แถวนี้นะฮะเขาลอกแค่แร่ไว้ตรงนี้นะฮะ ครับนะฮะทำที่อยากกินสะดุ้งนะฮะน้องทิวอยากกินสะดุ้งเขาจัดให้ครับพี่น้อง นี่ครับ
อันละปูเดี๋ยวก่อน
ปูกับมีนะครับมือนี้ปูกับมีครับปู มือนี้กับปูหนึ่งนะฮะปูหนึ่งบ่เขาเป็นปูหนึ่งมันบ่หนึ่ง ครับ
ปูนึ่งนมสด
ปูหนึ่งนะฮะ นี่นะครับโอ้ยน้องอันเขาบอกกินกุ้งเนาะแนวคนเขาบอกกินกุ้ง เขากินแต่ผัก
เขาแพ้กุ้ง
เขากินแต่เสนเด็กเสน
เด็กเซน
อืม อ่ะน้องอันอันเอาไปเก็บนู่นเลยลูกเอาใส่แช่ไว้ อืมซอยกันเท่า ปั๊บ อันนี้แหละครับ มัน
ย่นย่นตัวสุดท้าย
ของผมสิเฮ็ดจังสิแหละครับถือว่าเป็นการสอนลูกๆไปในตัวครับลูกหลานนะครับผู้ใดจับอันนั้นอันนี้มันก็สิเป็นเองนะครับ
ล้างมือก่อนนะครับ
น้องทิวเทนก็สิเฮ็ดเก่งกับเขาเก่งคือพ่อแหละครับเพราะว่าน้องทิวเทนเฮ็ดมาปุ๊บพ่อเฮ็ดหยังก็จับซอยหยังจังซี่นะครับมันเฮาก็สิเป็นไปตั้งแต่เรื่องผักเรื่องหยังครับ
อืม
นี่ครับ พี่น้อง บัดนี้ก็สิทำปัน เอาน้ำราดนะครับผมสิเฮ็ดน้ำราด
น้ำลาดที่ยังไง
มื้อนี้ก็สิเอาไว้ข้างๆเอาเนาะใครอยากให้หยิบกินเอา นี่ครับ มะระครับ
น้องอันกินแต่มะละกับ
นี่เลยครับ
นะครับ น้องอันเขามากมากเลยมะละกับผม
อืม ปั๊บปั๊บปั๊บครับอ่าน้องทิวเทนเรียกไว้ไว้ทั้งที่ลูกเดี๋ยวพอสิลาดน้ำจิ้มแล้ว น้ำจิ้มมาแล้วครับพี่น้องน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
เอี่ยมไม่หน่อยก็หนีมาก
เอี่ยมกับไงโพดครับพี่น้องเริ่มสิครับละละ อ่า
มันเอี่ยมเลยอ่ะ
อ่าน้องทิวเทนพอสิลาดแล้ว เอาผักใส่ลูก
มีเอี่ยมนะ
เอี่ยม
เออพอ
เล่นมุกเล่นมุก
นี่ครับลาดลงไป ครับ
มันต้องเฮ็ดแบบ
น้ำจิ้มนะฮะ
อะไรยังไงไหมเชฟแบงค์เฮ้ย
เชฟแพง
ลาดลงในแขนศอกนะ
ว่า
ครับตั้งแต่นี่พี่ยศนี่
จะบอกตา
คนนี้สินี่
อืม
เอาลาดปองพักน้ำพอ
บ่ครับบ่ลาด
เอานี่นี่นี่ตัวนี้
นะ
อันมันไปหาผู้ใดดอกมันไง
น้องอานันต์กินหมูจุ่มครับวันนี้กินเส้นจุ่มนะครับ
คุณตาก็มานำแต่เช้าเลยครับโอ้แต่หัวเวน
คิดถึงนะครับพี่น้องที่กรุงเทพนะครับผมเนาะช่วงนี้โควิดนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีที่สุดนะฮะ
โอ้ย
โอ้ นะครับมาแซ่บมาอร่อยนะฮะ
กิน โอ้โห
นี่ครับ
ตากล่องอีกคือน้ำลายรัดแล้วบอ
อ่ะน้องทิวเทนเก็บนะฮะ อ่ะแถมเอานี้ไปไว้เผื่อเผื่อได้กิน
เอามาเอามาลากับมันนั้น
อันนี้อ่ะ แป๊บ
แกลบ
แล้วแล้วเนี่ยพอเสีย
มะเขือพวง
เห็นนะฮะ
หมวกหมวกเชฟไหมเป็นพวกนี้ เฮ้เฮ้ เฮ้ โอ้ อื
นี่ไหนบอกันที่เขาไปทำ
ม
อืม
ผักกรอบมาพอ
สองชั่วโมงหลายชั่วโมง
อืม ครับ หลายแล้วครับพี่น้อง
ในคลิปดูไหม
โอเคนะครับ
คนมากินผักครับ
ไปเตรียมโต๊ะเลยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ
ซื้อเอาตัวแดงลงมาให้
เดี๋ยวเราจะกินเราจะบอกอีกทีนะดูหน้าตานะฮะหน้าตาน้องทิเทนดูนะฮะ นี่ครับพี่น้อง กุ้งแช่น้ำปลาครับกุ้งแช่น้ำปลา
มือกล้องโห คนแรกเลยครับ
นี่ฮะกุ้งแช่น้ำปลานะฮะ
ถ่ายชัดๆนะครับ ทำปกคลิปนะครับ
เออ น่าอร่อยมากนะครับไปแล้วนะครับทีนี้นะฮะเสิร์ฟถึงที่นะคะ
ไปค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับผม เมนูครับผมมื้อนี้สิพาครอบครัวไปลงอาเลครับนั่นวะน้องทิวเทนกะยาครับที่สำคัญครับสาวโสโปของเฮานี่แหละครับผม ครับโปครับ รับรองว่าโปแต่ครับเพชรขนาดนี้ <laughs> นี่ครับสาวโสครับสาวโส อืม
เอาคนแตกมา
เมนูครับพี่น้องมื้อนี้ลงทะเลครับ กุ้งครับกุ้งหนึ่งเอ้ยกุ้งพัดว่าไอ้ ปูปูหนึ่งครับนี่ปูหนึ่งหนึ่งเอายางออกบ่เนี่ย
แม่หนึ่งบ่ยัง
พักมีอย่างนะพักอ่ะ
อันมืออันกินยานหน่อย
พัก เบิ่งเอาเองแหละถามมาอย่าง
อันกินยานมันนะมัน
<laughs>
อืม
นี่ครับ กุ้งครับพี่น้องครับ กุ้ง เขากินจะได้ล่ะนี่ไอ้ปู ปู เขากินได้วะ โอ้ยบ่เคยกินจากเถื่อ
ยัดใส่ปาก
มันเลี่ยน
อืม เห็นแต่เขาเห็นจังสี่แหละเออ จำเขามาพี่น้อง
บ่เฮ็ดอีหยังบ่
หมายมันกินยากเห็ดเดี๋ยวนี้เออ
กินทั้งเปลือกเลยเป็นหยัง
แต่เก่ากินจังสี่แหล้วนี่แหล้วกับปูบ้านเฮาเนาะมันก็จะกินคือกันตัวอืม อืม อืม
มา
อืมแซ่บด้วยไหม ก็กินอยู่ครับ มันนี่อยู่บรรยากาศบ้านสวนครับพี่น้อง ยามเย็นครับฝนตกมันนี่ฝนตกฝนตกลิ่น สร้างเป็ก
เอาถ้วยมานะ
ช่างเป็กช่างใหญ่
ช่างใหญ่ครับ
มาทางนี้หันมาทางนี้ช่างใหญ่นะช่างใหญ่นะ
สร้างใหญ่ครับ อืม
ยังบ่แล้วเลยช่างใหญ่
อืม มาค่อยๆครับ
เออ
อืม
อืมกุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง กุ้งแช่น้ำปลาครับ
โอเคเราก็แอบซิมหลังกล่องนะครับ
โอ้น้องจูเทนซิมไปว่ากินบ่ได้เลยเผ็ดแห้งว่ะครับ อืม อืม
ใช่กับสีร่องจักเกลือครับ
อืมกุ้งสะดุ้งครับ
อืม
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 อันนี้ ผักไอ้ งั้นก็ ผักบุ้งลวกครับเก็บเอาอยู่นี่แหละ อยู่ใกล้ๆไอ้
ไม่อ่านเอาเสร็จบ่
นี่ สวนเจ้าของหน้าเจ้าของนี่ครับในตรงหน้าครับบ่ได้ไปซื้อเด้ บ่ได้ซื้อแต่ผักบุ้งครับอยู่นี่นองนั้นซื้อหมด
มา
อืม
อืม
ยับเตยมานี่เนาะ
อืม
เออยับไปอีก
มือกองกับคืนน้ำลายครับ
เป็นเรื่องธรรมดามือกล่องเนาะ
แซ่บอยู่ครับอืม
เออ อันเอาถึงอยู่นะอันเอาตัวไหน มันสูงเนี่ยนั่น
สีไงจับกล้องดู
เอาโต๊ะมาหนึ่ง
ก็เฮ็ดหนามันเป็นธรรมชาติจะบ่ต้องเต็งให้ตัวสบาย คนบ่เคยเป็นดาราไอ้เจ้า
ยัง
อันนี้กินเลยครับ ให้เอาตัวนี้ไป
เฮ็ดเองกินเองเหรอครับเนี่ย พี่น้อง อืม ที่ว่าสำนันนะทิว
ไม่อ่านเอาเสร็จบ่
เอาขึ้นมาหน่อยครับเพชร
เอามา
อืม
โอ้ยกินบ่เป็น
พี่แจ๊ค
อืม
กินเขาดู
มาละพี่น้อง
กินด้วยกันเลยวะ
บ่ขมครับ
อืม
ขมบ่
ผมกับมาละ
อ๋อติ๋วไอ้ต้องพูดนะติ๋ว
อ๋อแซ่บเนาะ
ห้วย
อืม
อีจังไดวะอันมาทางนี้วะอัน
ถ้ากินก็ขอบคุณก้อยหนึ่งเข้ากัน
อีตัวนั้นตีมันแสบ อันเขาอยาก มันมีอันดังยาง
อืมครับ
อืม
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 ว่าเอาจิ้มให้เอก
เออ อืม
อืม อืม
ตอนนี้ก็ตามกระแสนะอยากกินหมูกระทะ
มันมีสามสั่นกับอันนั้นมันไม่เคยเห็น
อืม ฟังเบียบ ฟังนี่ครับพี่น้อง
ไป ไปกินหมูกระทะ
หมูกระทะครับน้องที่เส้นใหญ่นะครับน้องอันอันสวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะเร็ว
สวัสดีครับ
ครับผมเมื่อนี้อยู่กับลูกกับหลานครับ กับพี่กับน้องครับ
แย่งอาจารย์ เย็บไปนะ
ทั้งพี่กะ
ประมาณสี่ถึงเจ็ด
หมูจุ่ม
เออยัง
มีทั้งจุ่มครับ
อันก็ตีโค้งเขามาทางนี้
มือกล้องให้เพิ่นเบิ่งแหน่จุ่มกับมีย่างกับมีครับพี่น้อง
ไม่ได้ไม่ได้มาอันนั้นมาแน่
นี่เด้
อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ แซ่บเบาเผา
อยากมีหมูกระทะ
ที่แจกทั้งสองขาเลยครับ
แต่ไปไหนไม่ได้
เผ็ดบ่เฮ้ย เนาะ
คือข้างนั้นใส่กัน
เฮ้ยคนเห็ดคนตำน้ำจิ้มให้เลยบอกกินครับเว้ย เผ็ดแห้งอีหลีว่ะ
เมื่อไหร่ตาม
มันเลี่ยน
อืม
เออมันเมา มันขิว คนกินบ่เป็นหรอวะ
ครับนั่นนะ
เคยกินแต่พวกมัน มันสับปะหลังนะ
ไอ้สาระแหน่
ป้าดไปขับกันเนี่ย
เออ คักเลยพี่น้องรสชาตินี้ ถามหาคนตำพริกเลยครับ
ไร ไรตามผิดก่อน
พี่แจ๊คเอากระหล่ำกับผักบุ้งใส่ไหม เอาเอาเอาแบงค์ใส่ใส่หนีมาให้ก็ได้
อยากกิน
อืม เผ็ดครับ
อยากกิน แรกๆก็จองกันอยู่ดอกว่าหลังๆมาเอาแบ่งแบ่งเอา
ต่อยกัน
ต่อยกันต่อยกัน
เบิด
อืม เผ็ดครับ
แซ่บกับแซ่บ พริกเด้อพริกหมูเด้อ
เอาละกูลง
อู้ตายเผ็ดแห้งแต่ เออ
โอ้โห ไอ้จับปะ
แอนเสร็จมา
ปากปูเลยครับ
ไอ้แอนเหนียวกับไก่ เอาบ่
เสร็จ เอาอันไกลไหมเหมือนกันนะ
อืม
เอาหนึ่ง
โคตรคมเลยเลยยัง
มามึงครับ มาเบิ่งไก่นะครับมึงกล่อง
คมแห่งไหน นี่
อืม
กินปูไปตัวเดียวปวดหัวเลย
อืม
เมา เมา กินปูไป ตัวเดียวเมาเลยครับ
เฮ็ดเองกินเองครับ
แต่แสบครับ
ถึงจะเผ็ดแต่ก็ เอาแซ่บ
เด็ดครับ
โอ้ย รสชาติใครหรือ
เอาชิ้นนี้เขาเป็นกันสองคนอันนี้ นี่
สุกแล้วเนี่ยอันกุ้งสุกแล้วเนาะ
กินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
อืม รับอย่าง
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะจังเลย
เอา เอาปูป่ะอัน ปูลูก
เอาน้องอัน เป็นน้องอันนะครับ
หยิบไปเลย หยิบไปนอน
เอา ที่ตัวนี้รอดกัน
เผ็ดอ่ะ
เดี๋ยวดี
นี่กับเพชรด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวดูดเอา
นี่เลยน้ำจิ้มตัวนี้เลย
เอา
อ่อนไปใส่
เอาเอาบอดเอาแกะมาพี่ได้เอากรรไกรมาแน่เอาที่สิแกะน้อง
ไปแล้วไปนั่ง ได้
มันจะปิดคลิปไหม
กรรไกรเอากัน
อือหือ
มา นะอันเดี๋ยวพี่ตัดให้
เผ็ดเผ็ดเผ็ด อันนี้หัวกุ้งครับ
มันเพชรดีมั้ย
น้ำน้ำ
เห็นไหม
หวานลูก น้ำลูก
นี่
เดี๋ยวรบนะ
โอ้
ฮะอืม
ขี้หมกร้อนเลยครับ
ยายไปกินหมูกระทะที่ผม
เดี๋ยวแค่นั้นน้องคนนั้น
มันเผ็ดกันเดียวเท่านี้เนาะ
โอ้คำว่าเพชรพอบ่หัว พี่ฟ้าพี่ฟ้าอยู่หรอก
ปูมาปู
โอ้ได้ มามามา แก
เผ็ดแล้วพี่น้อง
แกรอดแล้วเนาะ
ขอกินน้ำกันครับ แล้วค่อยพอกันไหมครับ
คลิปนะ
หลังจากดูคลิปน้องเทนเสร็จแล้วนะครับน้องเทนก็ขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นี่น้องเทนก็ขอลาไปก่อนนะ
คลิปหน้าขออย่าเผ็ดนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผ ม